สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนที่รักทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องของคุณเอง วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเจ็ดราชาแห่งท้องฟ้า ที่ไม่เพียงแต่เร็วแรงและกล้าหาญ แต่โชคชะตาของพวกมันคือ ครองเวหา ว่าแล้วเจ้าแห่งอากาศลำแรกของเราคือใคร ไปดูกันเลยครับ อันดับหนึ่ง jas สามสิบเก้า gripen อินทรีจากสวีเดน สร้างขึ้นในประเทศสวีเดน เริ่มแนวคิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และเริ่มใช้จริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ความเร็ว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักบรรทุก ห้าพันสามร้อย กิโลกรัม ภารกิจ ยิงจากอากาศสู่พื้นและอากาศสู่อากาศ โชคชะตา ล้ำสมัยใช้ง่ายและพึ่งพาตัวเองได้ เครื่องบินลำนี้เงียบแต่กัดเจ็บ นักรบตัวจริงที่ไม่คุยมาก เริ่มพัฒนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และเข้าประจำการในปี สองพันสาม สร้างโดยอังกฤษเยอรมันอิตาลีและสเปน ความเร็ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักบรรทุก เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัม ภารกิจ ทำลายกองทัพอากาศศัตรู ถ้าพายุมีปีกมันคงชื่อทยูน แรงทั้งพลังแรงทั้งสไตล์ ขีดขีดขีด เครื่องต่อไปเต้นกลางอากาศอย่างกับโชว์
สร้างขึ้นเพื่อพลังโดยประเทศรัสเซีย ความเร็ว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักบรรทุก แปดพัน กิโลกรัม จุดเด่น เครื่องยนต์ปรับทิศได้ และล่องหนจากเรดาร์โชคชะตา สร้างความตกตะลึง ให้ศัตรูไม่ใช่แค่บิน มันคือการเต้นระบำกลางฟ้าแบบสายฟ้าฟาด ตอนนี้มาถึงเจ้านกตัวเรียบง่าย แต่ใช้งานจริงอย่างทรงพลัง
เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ความเร็ว สองพันสามร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักบรรทุก หกพันสามร้อย กิโลกรัม ภารกิจ ป้องกันอากาศและโจมตี โชคชะตา ราคาถูกแต่วิ่งได้ไกล นี่คือเครื่องบินของร้านขายดี ไม่แพงแต่ตีแรง ขีดขีดขีด ต่อไปราชันฟ้าจากแดนน้ำหอม
ประจำการในปี สองพันหนึ่ง ความเร็ว สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักบรรทุก เก้าพันห้าร้อย กิโลกรัม ภารกิจ ทุกภารกิจ นิวเคลียร์ บุก สู้จุดแข็ง ครบทุกสภาพอากาศทุกสมรภูมิ ถ้ามีผู้นำฟ้า ต้องชื่อราฟาเล่ เพราะมันคือเจ้านายแห่งเวหา ต่อไป สายลับฟ้าที่มองไม่เห็นตัว
เริ่มบินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ความเร็ว สามพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภารกิจ สอดแนมและเฝ้าระวัง น้ำหนักบรรทุก กล้องเท่านั้นไม่มีอาวุธ โชคชะตา มองทุกสิ่งแต่ไม่มีใครมองเห็น นี่คือผีแห่งฟ้า ปีนกำแพงข่าวแบบไม่มีใครรู้ ขีดขีดขีด และสุดท้ายพญาอินทรีหัวร้อนแห่งรัสเซีย ขีดขีดขีด
เข้าประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ความเร็ว สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักบรรทุก สี่พัน กิโลกรัม ภารกิจ สู้รบใกล้ระยะโชคชะตา เจ้าแห่ง dogfight เจ้านี่ไม่แค่บิน มันล่า และมันล่าจริงจัง
เพื่อนๆครับ นี่แหละคือเจ็ดราชาแห่งเวหาที่แต่ละลำมีเอกลักษณ์มีพลังและมีภารกิจของตัวเอง ถ้าคุณชอบเที่ยวบินในวันนี้ กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เลยว่า คุณคิดว่าใครคือราชาที่แท้จริงในอากาศ คลิปหน้าจะมีอีกเรื่องราวมันๆบินเข้ามาแน่นอน ขอให้คุณปลอดภัยในทุกเที่ยวบิน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า